ตอนนี้ผึ้งรุมไม้กบพี่น้อง จุดกระบติดบ่เนี่ย เสร็จแล้วปล่อยมันตอดอ่ะ
ผมก็สะอ้อนผมย่านแต่คนนำหลัง
เลยน้องตอมโอโอเขาไปดีกว่า เขาบุอยู่แก้เขาบุเกี่ยวนะครับให้เขาแก้ปัญหากันเองครับโจทย์กับจำเลยนะ สวัสดีพี่น้อง วันนี้มากับไอ้กบนะ ก็พากันไปเบิ่งผึ้งที่เจอไว้นะ ผมค่อยมีอารมณ์ถ่ายคลิปบันไดเลยนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งตัดหน้าเขาไปแบบว่าขี่รถสวนกันออกมาครับโอ้เจ็บใจหลายครับมาเอาตั้งแต่เมื่อวานกับว่าดอกนะครับ เอาตัดหน้าไปแค่แค่เสี้ยววินาทีเดียว แต่ก็บ่ไปยั้งนะครับ มานำหาเส้นใหม่กันกับมาพอหังหนึ่งอยู่นี่แหละ ก็ ทำอุปกรณ์เข้ามาเลยนะครับ ตอนหาฮอดบ่ถ่ายทำอย่างเลยครับ เสียอารมณ์พี่น้อง โอ้ยเพิ่งหางบักใหญ่ ขอเอาไปก่อนไหม โชคดีว่ามาพอหางนี้นะ อยู่กลางนานะครับ เสร็จละทางไป โอ้ยางตายข้างล่างวะ มีคันนาให้เดินอยู่ นั่นนะพี่น้อง เห็นบ่ครับเดี๋ยวไปเจอกันเทิงๆเด้อหวังว่าจะกำลังเต็มนะ เดี๋ยวดูก่อน ใช้ทอยบ่ บ่ใช้ดอกวะครับไอ้ บ่ใช้ดอกครับ ไปเดี๋ยวรอไอ้กบก่อนเจอกันเทิงๆพี่น้อง ขึ้นไปนำกันนี่แหละเสียแหละเพิ่งอ่ะเอาเพิ่งหาย <laughs> เทิงนี่แหละครับ ขอให้ขาวอักลากเด้อ คัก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 สุดยอดครับ ไปพี่น้อง ขึ้นต้นไม้กัน
ขึ้นขึ้นขึ้นง่ายเลย
ใช่ละผึ้งอ่ะ ต้นมันเหมาะเด้นอน ผึ้งมันก็เลยมัก เสียละผึ้งนะใกล้ๆนี่ด้วยเนี่ย อู้ระวังให้ดีครับเราอยู่เหนือลม รอให้กบขึ้นมาก่อน ผึ้งอยู่นั่นเด้อพี่น้องเด้อเด้อ พร้อมแล้วติครับ
เร็วบอกว่าจะพูดเดียว
จัดไปเดี๋ยวบุกไปหามันเลยพี่น้อง
เอาครับ น้องมันจะเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวติดครบแล้ว
อู้เสียงปลาอะ มาใส่เบ็ดไหมครับ
อืมมาหาเพื่อน ไม่มาหาปลาหรอก โอ้ผมอยู่ด้านหน้า โอ้โหจะเปลี่ยนจริงๆก็รังนี้ หมานตรงนี้เด้ นานแล้วบ่ได้เจอ โอ้
จัดไว้พี่น้อง จัดการครับวัยรุ่น
ครับกลับรังแล้วครับ
ทางคุณบอกว่าตอดก็ตอดไปซะเด้อพี่น้อง เฮ็ดไปตัว ตอดก็ตอดไปซะวะ อย่าตอดผมกันแล้วกันครับ ตอดไอ้กบ
อ่อนแบบ
หมดสะอ่อนแล้วใส่ร้อยอ่ะ โอ้ตัวอ่อนนะพี่น้อง
โอ้ลมเลยครับวันนี้
โอ้ปล่อยเครื่องรุมเจ้าของกักเถอะครับ โอ้ เอาขี้คบมาพี่น้องไปเนี่ย ผมเอาควันหลายๆก่อนพี่น้อง ไอ้กบปล่อยผึ้งรุมอยู่ของเนี่ยจะกลอยมาลุมผมเลย คิดเป็นตะยานเว้ย เห็นว่าใส่ดีแล้ว
ม่วนๆครับ
ม่วนน้ำแล้ว คนใส่เสื้อผ้าชั้นเดียว หิวสิตัดบร่อนเนี่ยนะ
ทั้งควันทั้งหมวกครับเอาไม่อยู่ครับ
โอ้ยเดี๋ยวก็บ่เห็นพี่น้อง คุณน่ะไหลออกแล้วน้ำผึ้งผมอ่ะ อ้าวติดก้อนได้เลยอ้าวโอเค อืมเอาเข้ามาโลดเอาออกทีหลังก็ได้ดอก
สรุปผลกันที่ด้านนอกครับ ต่อยยับแล้วครับ ต้องลงแล้วครับ
ไปไกลๆอย่ามาใกล้ผม
โอ้ อยู่อยู่ไกลๆเกินได้หรอ หลงเอาแล้ว
สรุปผลงานทางล่างพี่น้อง ตอนนี้ผึ้งรุมไม้กบพี่น้อง จุดกระบติดบ่เนี่ย เสร็จแล้วปล่อยมันตอดอ่ะ
ผมก็สะอ้อนผมย่านแต่คนนำหลัง
เลยน้องตอมโอโอเขาไปดีกว่า เขาบุอยู่แก้เขาบุเกี่ยวนะครับให้เขาแก้ปัญหากันเองครับโจทย์กับจำเลยนะ เดี๋ยวสรุปผลงานกันครับ ลงมาแล้วพี่น้องนี่เด้อครับผลงานนะหัวน้ำก็จะประมาณเจ็ดแปดขีดนี่วะครับเดี๋ยวไปชั่งให้ดูอยู่บ้านเนาะทางอ่อนก็ต้องขอไปด้วยเอาไปขายใครรับบ่ได้ก็ชักตายโลดนะครับผมบ่งึดนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวผมก็ไอ้กบจะไปอีกครับเผื่อได้อีกเนาะบ่ได้อย่างใดก็ไปชั่งน้ำผึ้งอยู่บ้านเฮาครับคลิปนี้ก็บ่ค่อยสุบอารมณ์มาได้นะครับเขาเอาผึ้งตัดหน้าครับไป <laughs> โอเคกลับมาบ้านแล้วพี่น้องก็เมื่อนี้ได้ผึ้งมาสองหางนะอีกหางผมบ่ได้ถ่ายนะครับไอ้กบเป็นคนขึ้นนะเห็นหางมันน้อยก็เลยให้ไอ้กบขึ้นไปตัดนะครับ ก็อยากเบิ่งคลิปก็เบิ่งคลิปช่องไอ้กบด้วยครับ Facebook พันกบนะครับรังที่ไอ้กบไปตัดนี่น้ำออกแดงดำเลยพี่น้องคุณดู สี ออกแดงดำนะครับมาดูก้อนนี้เท่าใดนะครับ ก้อนนี้เจ็ดขีดครับ น้ำผึ้งออกแดงดำเด้อเนี่ย เออกูรู้น้ำน้ำอะไรครับส่วนนี้รังต้นกระเดาที่ผมขึ้นตัดนะครับที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนหน้านี้นะครับน้ำสีเหลืองทองงามเลยนะครับก้อนนี้แต่ก้อนมันบุบทางนี้นะครับผมตัดยาก <laughs> ดูหนักเท่าไหร่ ก้อนนี้อู้น่าจะแปดเกือบเก้าขีดครับอ่ะตีไปแปดขีดเนาะมันเกือบจะถึงเก้านะ มันเลยแปดมานะครับก็เอาไปแปดขีด นะครับก็สีงามนะครับใครสนใจก็สั่งได้ครับน้ำผึ้งนะครับของหนุ่มบ้านโคกนะครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับนี่ก็มีน้ำผึ้งที่ได้มาช่วงก่อนหน้านี้อีกนะครับนี่ครับก้อนนี้น่าจะ แปดขีดมั้งนะครับสีทองงามคือกันครับอันนี้ก็เจ็ดขีดนะครับ ก็จะเป็นก้อนน้อยๆหน่อยๆนะครับช่วงนี้นะเพราะว่าน้ำผึ้งเอ่อมันบอกค่อยหลายนะครับจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะน้ำผึ้งก็จะเป็นก้อนเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับบางครั้งก็จะเอามาใส่กันแบบนี้ครับอันนี้รังต้นมันกับรังตำนะครับ สนใจก็สั่งได้ครับน้ำผึ้งหลากหลายสีสันครับของแท้หรือบ่แท้ก็บ่รู้นะครับเพราะว่าตัดมาจากรังผึ้งครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจะได้เบิ่งยังกะลุ้นไปนำกันพี่น้องลาไปก่อนสวัสดีครับ